สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลแนนปฏิพัฒน์ออโต้อีกครั้งนะคะ วันนี้แนนจะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์จี นะคะ ออโต้ค่ะ คันนี้ปี สองพันเจ็ด นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเอารถมาเทิร์นนะคะคันนี้ ยังสวยอยู่เลยค่ะ สีดำยังเงาอยู่เลยนะคะ ลูกค้า เรามาดูด้านไฟด้านหน้าไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้านะคะ เรามาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นสติกเกอร์ Camry นะคะ โลโก้ Toyota นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะคันนี้ เรามาชมรอบๆตัวรถอีกครั้งนะคะ ลูกค้า มือจับเป็นมือจับโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งด้านคนขับและคนนั่งเลยนะคะ คอนโซลจะเป็นสีเบจตัดกับสีไม้นะคะ เป็นลายไม้สวยมากเลยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคันนี้ เรามาชมด้านหลังบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสวยงามมากค่ะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ มาพร้อมพรมกระดุมนะคะ สะอาดสะอ้านมากนะคะคันนี้ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถบ้านสวยๆ คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันกว่าบาทนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะคะคันนี้ค่ะลูกค้า ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามแนนเข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม นะคะ ศูนย์ห้าหก ศูนย์สี่เจ็ดสี่ นะคะ ลูกค้า วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ